สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมอีกครั้งนะครับ น้องดีมล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์นะครับ ก่อนไปขอฝากพิกัดร้านกันนะครับ พิกัดร้านจะอยู่ที่ถนนเลียบวารีคูขวาหนองจอก อยู่ระหว่างซอยเลียบวารี 30 กับซอยเลียบวารี 32 นะครับ วันนี้มาพบกับเจ้า Isuzu All New D-Max 1.9 ปี 2018 นะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับไฟหน้าฮาโลเจนนะครับ เป็นตัวไฟเลี้ยวไฟหรี่อยู่ในตัวเลย แต่ตัวนี้จะไม่มีไฟตัดหมอกมานะครับ แต่ว่าเราจะทำเป็นสีขาวให้แบบสบายตาอย่างนี้เลย กระจังหน้าเป็นสีดำด้านอย่างนี้เลยนะครับ สวยๆ ตัวเครื่องแบรนด์โลโก้เป็นสีโครเมียมเงาๆอย่างนี้เลยครับ ต่อไปผมจะพามาดูทางล้อด้านหน้านะครับ ล้อคู่หน้าเราจะให้เป็นล้อแม็ก คู่เวลนะครับ ยางลายไฟแบบนี้ เรารับประกัน สินค้าที่เราใส่ไปให้นะครับ ว่าดีแน่นอน กระจกขาวๆนวลๆอย่างนี้เลยครับ เดี๋ยวผมพามาดูภายในห้องคนขับว่าเป็นยังไงบ้าง ภายในห้องคนขับนะครับ นี่เป็นตัวนี้เป็นตัวกระจกไฟฟ้านะครับ มีแอร์แบ็ก2ลูก ทั้งคนขับแล้วก็ผู้โดยสาร เป็นตัวเกียร์ manual MP3 CD เรามีให้พร้อมนะครับ แอร์เย็นๆฉ่ำๆเรารับประกันทุกคันครับว่าออกจากเราไปเหมือนรถป้ายแดงเลย เป็นน้องๆป้ายแดงเลย ตัวนี้ ใครที่จะหาไปวิ่งงาน วิ่งคลังชนคลัง วิ่งขนของนี่ครับ เราตีตู้ใหม่ให้เป็นตู้มือหนึ่งจดลงเล่มผ่าน กรมการขนส่งทางบกเรียบร้อย ไม่ต้องห่วงไม่มีปัญหาแน่นอน ส่วน ล้อคู่หลังเป็นล้อกระทะนะครับ ใช้สำหรับบรรทุกของหนัก บรรทุกของเยอะๆ ใช้ได้หมดเลย ใหม่ๆ อย่างนี้เลยอ่ะเดี๋ยวผมพามาดูตัวตู้ด้านหลัง เดี๋ยวผมพาไปดูด้านในด้วยว่าของเราเนี่ยตีให้มือหนึ่งของจริง ดูความใหม่ครับ อึ๊บโทษนะครับ นี่ครับ ตู้ใหม่ๆ อย่างนี้เลยครับ สวยๆ เรามาพร้อมกับของแต่งนะครับ ซิ่งซิ่งเอาไปใช้งานด้วยซิ่งด้วย เป็นตัวค้ำไทเทเนียม ท่อก็สีไทเทเนียม ช่วงล่างไม่ต้องพูดถึงครับ เราเช็คให้ก่อนออกอยู่แล้ว เรามีการันตีเรามีประกันร้านให้ด้วย ถ้าใครสนใจนะครับ รถคันนี้ ราคาจะอยู่ที่ 389,000 บาท 389,000 บาทครับ ฟังไม่ผิดครับ ราคาแค่นี้ หรือผ่อนเริ่มต้นเพียง 6,000 บาทเท่านั้น ถ้าใครสนใจติดต่อเบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ